การแสดงเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งคือผมเรียนมาเนอะเขาบอกว่าเราต้องเข้าใจผู้ชมเข้าใจบทละครเข้าใจตัวแสดงสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเราเข้าใจคนดูเราเข้าใจอาหารของเราและเข้าใจคนดูเราก็จะทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้น สวัสดีครับผม ManCanCook ผู้ชายทำอาหารนะครับกับซีรีส์ที่ชื่อว่า บันทึกผู้ชายทำอาหาร เคยสงสัยไหมครับว่าเชฟที่พูดเก่งกันนะ เขาทำได้ยังไง แล้วจริงๆแล้ว เราเป็นเชฟต้องพูดเก่งอย่างนั้นหรือเปล่า วันนี้ก็เลยจะบอกว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะพูดเก่งดังเชฟในทีวีเหมือนกันที่เราดูรายการหลายๆรายการซึ่งไม่อยากจะพูดชื่อนะครับอย่างเช่น Iron Chef อย่างเงี้ยครับ ต้องเรียกว่าพูดเก่งจังเลยแล้วก็ดูบางทีก็เหมือนการแสดงนะ ผมก็เลยไปถึงจุดที่เรียกว่าผมไปเรียนการแสดงมาครับ แล้วถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่จะบอกว่า ผมก็เลยมาสรุปให้ฟังว่า5ประโยชน์เมื่อเชฟเรียนการแสดงครับนะ เริ่มเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงข้อที่1ครับเพื่อให้เราสามารถ แสดงออกได้ดีในร้านอาหารของเราเนี่ยครับ ในต่างประเทศเนอะเชฟจะออกมา จากหลังครัวมาเจอหน้าพบปะลูกค้าสวัสดีแล้วพูดจาอย่างเพราะพริ้งดูทำให้อาหารดูไฮโซมากดังนั้นพอเราเรียนการแสดงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะพูดเก่งและอาหาร ก็จะเรียกว่าอร่อยขึ้นเพราะเชฟมาพูดให้ฟังครับ ว้าว เมื่อเรียนการแสดงเราจะแสดงออกได้ดีขึ้น สำคัญมากนะ ข้อที่2ครับ เชฟจะสามารถทำอีกหน้าที่หนึ่งคือการเป็นเชฟสาธิต ได้ดีขึ้นอีก <laughs> ยังไงคือของเดิมก็สาธิตได้นะแต่อยากให้ดู Iron Chef ครับ เชฟทำไปพูดไปได้ ไดอาน่าก็ส่องไมค์แล้วก็พูดต่อแล้วก็ทำอาหารได้นั่นหมายความว่า หรือในงานเชฟสาธิตในอีเวนต์ต่างๆนะครับใน งานที่หลายๆที่นะ เชฟนอกจากทำอาหารเก่ง หน้าที่หนึ่งคือเราต้องบรรยายอาหารได้ระหว่างทำครับ กลายว่าเมื่อเรียนการแสดงเราจะสามารถแสดงออกได้ดีขึ้น และ พูดไปทำอาหารไปได้ครับ อันนี้ข้อที่2ข้อที่3ครับ เราจะเข้าใจสิ่งที่ลูกค้าต้องการมากขึ้นครับ เพราะเนื่องจากนี้ต้องเรียกว่าไงดี การแสดงเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งคือผมเรียนมาเนอะเขาบอกว่า เราต้องเข้าใจผู้ชม เข้าใจ บทละครเข้าใจตัวแสดง สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเราเข้าใจคนดู เข้าใจตัวละคร ก็เหมือนกันครับเราเข้าใจอาหารของเราและเข้าใจคนดู เราก็จะทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้นเราก็จะทำเขาเรียกว่าเราจะพูดแบบ ไม่ได้พูดแบบเหมือนไม่รู้จะส่งให้ใครอ่ะ กลายว่าเพราะการแสดงบางทีเรา สื่อสารกับตัวแสดงอีกคนหนึ่งด้วยนะ กลายว่าเราก็จะสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ดีขึ้นด้วย นี่คือของแถมนะ นี่คือการสื่อสารลูกค้าสำคัญครับไม่ใช่แค่กล้าวันนี้คือสื่อสารรู้เรื่องด้วยครับ ข้อต่อไปคือข้อที่4ครับ คือผมไม่ได้พูดคำว่ากล้าใช่ไหม ผมได้พูดสื่อสารว่าเป็นเชฟสาธิตที่ดีขึ้นเราได้แสดงออกได้ แล้วเราก็ สื่อสารได้เข้าใจ สิ่งที่4ก็คือเราสื่อสารปากตรงกับใจครับ <laughs> คืออย่างนี้ หลายๆครั้งครับเวลาเราต้องเรียนการแสดงเราต้องสื่อสารอย่างรวดเร็ว ตามใจคิดในใจคิดยังไงสื่อสารอย่างนั้นไป ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราจะต้องใช้ เขาเรียกว่าดึงทุกความรู้สึกสื่อสารออกมา เพื่อให้ คนดูลูกค้าเรา หรือแม้กระทั่งจริงๆในครัวก็จำเป็นเนอะ เราจะอิสระมากขึ้นครับการทำอาหารจะมีความสุขมากขึ้นครับ นั่นคือการทำให้การแสดงมีผลใน หน้าที่ของเชฟ มากขึ้นทันทีนะครับ ข้อที่5นะครับแป๊บเดียวถึงข้อที่5แล้ว เราจะกลายเป็นผู้ประชาสัมพันธ์ด้วยตัวเองครับ ในหลายร้านอาหารที่ผมเจอนะครับ เวลาเราไปรีวิวหรือไปพูดคุยนะ เชฟจะอยู่ในครัวเราจะคุยกับ ผู้จัดการร้านหรือเจ้าของร้าน ในรายการแต่ละรายการที่เข้าไปสัมภาษณ์ร้านเชฟจะพูดน้อยมาก จะดีไหมถ้าเชฟออกมาพูดเป็น ผู้ที่ประชาสัมพันธ์เองด้วยตัวเองกับอาหารที่เองทำ และนี่ทำให้เขาเรียกว่า ร้านอาหารนั้นสื่อสารได้ดีขึ้นตรงกับสิ่งที่เชฟตั้งใจมากขึ้น และทำไมวันนี้ถ้าคุณชอบทำอาหาร รักการทำอาหารอยู่ในครัว ไปเรียนการแสดงกันครับ และถ้าอยากรู้ว่าการแสดงดียังไงคอมเมนต์ข้างล่างได้ วันนี้ผมในแมนก็ฝากคลิปง่ายๆ5ข้อนะครับถ้าชอบกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามถ้าไม่ชอบกด unlike และคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็พูดคุยได้กับผมได้ตลอดเหมือนเดิมนะครับข้างล่างก็จะมีลิงก์ให้พูดคุยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ